อันนี้นะคะเราสั่งซื้อหมอนChowaนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหมอนที่แบบช่วยดูแลสุขภาพนะคะของคนที่เป็นแบบลักษณะของการปวดบ่าคอไหล่แบบ Office Syndrome นะคะแบบที่เรา รู้สึกอยู่ตอนนี้นะคะเราก็เลยสั่งซื้อหมอนนี้มานะคะ มาดูกัน จริงๆหมอนของChowaค่ะเขาจะมีอยู่2รุ่นนะคะที่เราแบบเล็งเอาไว้อยู่มันจะเป็นลักษณะของตัวแบบเหมือนเป็นฟองน้ำบล็อกบล็อกอะค่ะกับแบบนี้ที่เป็นเม็ดๆนะคะแต่ด้วยความที่ตัวนั้นเอา off stock อยู่นะคะเราก็เลยซื้อตัวนี้นะคะลองมาใช้ก่อนนะคะราคาค่ะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะคะเดี๋ยว ขึ้นราคาที่ชัดเจนให้อีกทีนึงนะคะว่าราคาที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองมา นอนนะคะสัก 3-4 วันเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนึงนะว่าแบบ ควรตามหรือไม่ตามนะคะกับรุ่นนี้นะ นี่มันจะเป็นแบบเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม มันจะแบบ เดี๋ยวดูข้างในนะ ข้างในไม่มีอะไร ตอนแรกเข้าใจว่าจะรู้สึก เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบเม็ดๆอะค่ะ ไม่รู้แบบ จะสัมผัสได้ยินเสียงแล้วจะรู้สึกไหม เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเม็ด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 โฟมเม็ดอะไรเลยค่ะมันก็จะ เนี่ยมันก็จะแบบ พอดีประมาณตรงนี้ ใช่ไหมนะ แล้วก็มีหมอนนะคะแล้วก็จะมี อ๋ออันนี้เป็นถุง คลุมนะคะ นี่ ก็จะเป็นถุงที่คลุมหมอนนะคะอีกทีหนึ่ง เขาก็จะมีคำแนะนำนะคะว่าวิธีการใช้งาน นะคะควรจะระวังอะไรนะซึ่งวิธีการซักนะคะเขาก็จะมีถุง อันนี้นะคะเป็นถุงแบบ ถุงสำหรับใส่ปลอกหมอนนะคะเข้าไปในสีขาวๆนี้แล้วก็เอาไปซักได้นะคะโดยก็จะมีพวกแบบวิธีการใช้ให้มาด้วยนะคะ เขาบอกว่านะคะสำหรับช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังแบบรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อสบายตัวกับการใช้หมอนตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ลองใช้ไปสัก3วันนะคะ ร่างกายเราค่ะจะค่อยๆปรับตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวไบร์ทเนี่ยจะทดลองนะคะ นอนเป็นเวลา 5 วันด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบสบายจริงหรือเปล่า หรือว่าแบบยังรู้สึกปวดบ่าปวดคออยู่นะคะ จะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเนี่ยไปศึกษากันต่อแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะคะ ของ Chowa นะคะ ที่ช่วยเรื่องของการ เกี่ยวกับเรื่องของการนอนเรื่องของ Office Syndrome นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะคะ ก็คือแบบนี้ เห็นไหม นี่ อันนี้นะคะ ตอนนี้คือ out of stock อยู่นะคะ เราก็เลยไปซื้อ เนี่ยค่ะ นี่ ซึ่งก็คือตัวนี้ นะคะ วิธีการนอนนะคะ เขาก็จะ คอเราอะค่ะ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่ มันจะนอนเป็นแบบนี้ นี่ แล้วตรงเนี้ยค่ะ ตรงแก้มตรงเนี้ย ที่เนี่ย เขาก็จะล็อกคอไว้นะคะ เพื่อให้เราแบบได้สัดส่วนนะคะ ได้แบบ น่าจะทำให้แบบ ไม่ปวดคออะ เอาง่ายๆนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ นอนนะคะ เป็นเวลา 5 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะว่า มันดีหรือมันไม่ดียังไงนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนอนสบายขึ้นไหม แล้วก็ทำให้หายปวดคอหรือเปล่านะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ ปลอกหมอนก่อน นี่ค่ะ นี่ คู่มือเขามีบอกไว้นะคะว่าหลังจากที่ใส่ปลอกหมอนแล้ว นี่เขาบอกว่าหลังจากที่ใส่ปลอกหมอนแล้วนะคะ ก็ กดให้มันเข้ารูปนะคะ อย่างนี้กดเลย ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ก็ นี่มันก็จะแบบสัดส่วนได้แล้ว เสร็จแล้วแค่นี้นะคะ ก็ไปนอนได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปลองหมอนChowaนะคะ มาเป็นเวลา 1 อาทิตย์ด้วยกันนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าแบบ ให้คะแนนน้องคนนี้เต็ม 10 นะ เราให้แบบอยู่ที่ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก 8 คะแนนค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าและอีก2คะแนนไปไหนนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับเรานะอีก2คะแนนก็คือคะแนนแรกนะคะเป็นเรื่องของไซส์หมอนของน้องนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างเล็กแล้ว มัน รู้สึกเล็กไปหน่อยอะทุกคนนึกออกไหมอะถ้าเทียบกับหมอนปกติของเรานะอะดู อันนี้คือหมอนปกตินะคะ ที่เรานอนกันทั่วๆไปนะ อันนี้คือไซส์ของน้อง เห็นปะคือน้องแบบ น้องไซส์ประมาณเนี้ยคือไซส์เล็กเหมือนกันนะทุกคน นะคะ แล้วก็ส่วนอีก1คะแนนไปไหนนะคะ ก็คือ อีก1คะแนนอะสำหรับเรานะ ก็คือตอนนอนอะ จังหวะที่นอนนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่สบายอะทุกคน เราไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรายังไม่ได้ชินหรือเปล่านะ แต่มันรู้สึกว่าแบบพอพลิกตัวมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันติดไปหมดเลยอะทุกคน อาจจะเป็นข้อดีของหมอนก็ได้นะคะ ที่มันเป็นการล็อกคอนึกออกไหม แต่ ก็ยังรู้สึกไม่สบายตัวอยู่ดีนะคะ แต่ คือตอนนอนอะรู้สึกไม่สบายตัวนะ แต่ตื่นมารู้สึกว่าแบบไม่ปวดคอไม่ปวดบ่า เลยทุกคนนึกออกไหม เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย น้องทำให้แบบ ประทับใจในเรื่องของการ นอนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการรักษาการปวดคอไหล่ของเราได้ดีแบบหนึ่งเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหาหรือกำลังสนใจ คิดอยู่นะคะว่าเฮ้ยอยากจะสั่งตัวนี้มาลองไหมนะคะสำหรับเรานะเรามองว่าถ้าสำหรับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400-1,500 นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาลองกันได้นะคะสำหรับตัวนี้ซึ่งบอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้ ค่อนข้างประทับใจนะคะ แต่ถามว่าแบบ best the best สุดๆสำหรับเราไหมเราคิดว่าก็คงไม่นะ เพราะเราคิดว่าอีกรุ่นหนึ่งอะทุกคนไอ้รุ่นที่แบบ 2,600 อะ รุ่นนั้นน่ะน่าจะแบบ ทำให้แบบสบายตัวมากกว่านี้นะคะ ด้วยความที่ รุ่นนั้นนะคะเขาจะไซส์เดียวกับหมอนปกติแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เวลานอนน่ะเราค่อนข้างที่จะแบบ flexible ค่ะ แล้วมันจะทำให้เราแบบ เหมือนรู้สึกเวลานอนสบายมากยิ่งขึ้นน่ะ เราก็เลยมองว่าตัวนั้นน่ะน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับเพื่อนๆในการประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าควรที่จะลงทุนควักเงินนะคะ ซื้อหมอนใบนี้หรือเปล่านะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ดีๆ ผ่านช่องนี้นะคะ ยังไงก็ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย